บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่ม่อนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่บอกว่าเป็นรถกระบะพันแกร่งเลยก็ว่าได้แต่ที่บอกนะครับว่าราคาไม่ได้สูงตามกับความแกร่งของเขากับเจ้าคันนี้เลย NISSAN NAVARA NP สามร้อย รุ่น King Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบแปด โอ้โหแค่ชื่อรุ่นนะกับรุ่นของมันนี่ก็ยาวแล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาดูรูปโฉมของตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างเจ้า Navara รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเกือบเป็น minor change แล้วนะเพราะว่ารูปลักษณ์ของเขานี่ให้ความสวยงามกระจังหน้านะครับเป็นสีโครเมียมตัดด้วยนี่เลยแบบสี metallic นะแล้วก็มีโลโก้ของนิสสันไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับหรือเรียกว่าหลอดไส้ก็ได้เนาะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านี่ตัวไฟตัดหมอกของเขาเองก็จะมีตัวคิ้วสีโครเมียมตัดไว้ให้ความสวยงามโดดเด่นของตัวรถในส่วนของตัวเครื่องหรือเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้บอกแล้วนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย แต่เป็นระบบ วี จี เอส Turbo โอ้เรียกได้ว่าแกร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยอ่าแล้วก็เลยบอกว่ารถเนี่ยรถบ้านแท้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยตัวล้อนะครับเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นล้ออลอยขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับก็พร้อมใช้งานตัวด้านข้างนะครับอย่างเจ้าโฉมของนาวาร่าเนี่ยไฟเลี้ยวนะครับยังอยู่ที่ตัวแก้มของตัวรถทั้งสองด้านตัวกระจกนะครับเป็นกระจกแบบโครเมียมนี่เลยฝาครอบกระจกแบบโครเมียมนะครับแล้วก็เจ้าคันนี้สังเกตก่อนขึ้นรถก็จะมีตัวชายบันไดให้นะถ้าเป็นรุ่นแคปธรรมดาโดยทั่วไปสังเกตได้เลยจะไม่มีตัวชายบันไดแต่เจ้าคันนี้เนี่ยมีชายบันไดให้มาทั้งสองฝั่งนี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับก็รุ่นนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับจะอยู่ทางด้านท้ายนะครับของหลังคาเก๋งของตัวรถนะครับตัวกระจกไร้ฝ้าตรงนั้นอ่าด้านหลังรุ่นนี้นี่สังเกตนะครับตัวกระบะก็จะมีลักษณะที่ใหญ่เหมาะสำหรับเวลาไปนั่งหรือวางของก็จะมีลักษณะใหญ่นะครับแล้วก็หุ้มด้วยตัวพลาสติกทำให้รถไม่เกิดร่องรอยที่ตัวท้ายกระบะนี่แล้วก็มือจับนะครับจะอยู่ทางด้านหลังตัดด้วยนะครับสีดำอ่าพอเปิดออกมานี่เลยนะครับเรียกได้ว่านะครับความสวยงามของตัวรถทั้งสองข้างเหมือนกันเลยเพราะว่าทุกๆคลิปบอกแล้วเวลาดูรถนะครับว่าโดนชนท้ายมาไหมให้ดูนะครับอ่ารอยอาร์คทั้งสองฝั่งว่าต้องเหมือนกันทั้งคู่อันนี้อยู่เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในของตัวรถกันว่าโอ้รอบนอกสวยแล้วเดี๋ยวด้านในจะมีความสวยแบบไหนอ่ะอย่างเจ้ากุญแจของรุ่นนี้นะครับก็เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับแต่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายๆกับรถนิสสันทุกๆรุ่นนั่นเองนะพอเปิดก็กดสวิตช์นะครับ พอเข้ามานะครับอย่างเจ้าคันนี้นะครับนี่เลยเป็นเบาะผ้าสีเบจหรือเรียกอย่างว่าสีครีมก็ได้นะครับนะแต่เป็นแบบกำมะหยี่นะพอขึ้นมาบนรถอย่างเจ้าคันนี้เป็น Navara King Cab นะครับสามารถเปิด cab ได้โอ้พอเปิด cab ออกมาสังเกตเลยนะครับ cab ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ตัว cab หรือตัวที่พิงยังมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลยตัวเบาะนะครับยังไม่มีรอยฉีกขาดพร้อมใช้งานนะครับรวมถึงตัวเบาะของผู้ขับขี่ทางด้านในก็ยังไม่ฉีกขาดนะครับรอยย่นค่อนข้างน้อยก็พร้อมใช้งานเลยนะโอเคความพิเศษอีกส่วนหนึ่งของ Navara นะครับคันนี้ก็คือไมล์หรือการใช้งานนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด การใช้งานใช้งานอยู่เพียง หกหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลณวันนี้นะครับที่เรากำลังรีวิวกันอยู่นะครับอ่ะแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับด้านบนของเขาเนี่ยหน้านาวาร่านะครับตรงนี้เขาจะมีที่วางของซึ่งมีปุ่มกันลื่นนะครับเวลาวางมือถือมันก็จะไม่ลื่นนะครับเวลาเบรกก็จะไม่ถลายไปแล้วก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับอยู่ด้านนี้นะครับเหมาะสำหรับใครที่ติดกล้องนะครับต้องการติดกล้องเพิ่มก็เสียบตรงนี้ได้เลยไม่ต้องลากผ่านมานะครับ พอลงมานะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าอ่าไล่พวงมาลัยก่อนอย่างเจ้าพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นดีไซน์นะสวยมากกว่ารถกระบะบางรุ่นด้วยซ้ำไปนะครับให้ดีไซน์ที่โดดเด่นนี่เห็นไหมครับเป็นสี metallic นะครับ อยู่ทางด้านข้างทั้งสองฝั่งโอ้โหสวยงามเลยแล้วก็ระบบความปลอดภัยเป็นเบรกนะครับ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยสองลูกนะครับตัวช่องแอร์ก็จะมีระบบไล่ลมนะครับซึ่งตัวนิสสันเนี่ยจะให้เขาเรียกว่าลูกเล่นของเขาจะเป็นแบบนี้นะพับได้นะแล้วก็ด้านตรงกลางนะครับอีกสองจุดอ่ะต่อมาก็คือในส่วนของเครื่องเสียงรุ่นนี้เนี่ยรองรับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี หลายคนงงๆแล้ว ยู เอส บี เสียบตรงไหนเอ่ยนะครับ ยู เอส บี จะพอร์ตจะอยู่ตรงนี้นะครับทางด้านล่างนี่เองพอไล่ลงโซนมานะครับจากเครื่องเสียงก็จะเป็นในส่วนของตัวควบคุมความเย็นของตัวรถนะครับก็คือตัวแอร์นั่นแหละนะนี่นะครับก็ปรับได้นะครับก็ความแรงของตัวแอร์พัดลมนะครับแล้วก็ว่าต้องการให้ลมอยู่จุดใดนะครับแล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ช่องใส่ของนะครับซึ่งตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เนาะอ่ะนะครับแล้วก็ทั้งสองฝั่งของนาวาร่าสังเกตนะครับ จะมีช่องใส่ของเล็กๆเอาไว้สำหรับใส่เหรียญใส่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนเกียร์อ่ารุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed สังเกตได้นะครับตัวหัวเกียร์เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับที่วางแขนนะที่วางแขนของเรานะครับช่องใส่ของค่อนข้างใหญ่มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งจุดนะแปลว่าเฉพาะตั้งแต่ไล่หน้ารถมาก็คือหนึ่งจุดด้านข้างด้านล่างสองจุดแล้วก็ในช่องใส่ของเนี่ยอีกหนึ่งจุดเป็นสามจุดอ่ะ แล้วก็จริงๆคุณสมบัติยังไม่หมดเพราะว่าเจ้า Nissan Navara คันนี้เขาจะมีตัวแอร์แยกอิสระนะครับอีกหนึ่งจุดซึ่งหลายๆคนยังไม่ได้สังเกตก็คือปกติเวลาคุณขึ้นรถเนี่ยกลุ่มกระบะคุณจะต้องใช้แอร์จากด้านหน้าแต่เจ้านาวาร่าคันนี้นะครับพอขึ้นมาคุณสังเกตตรงนี้นะครับจะมี ช่องแอร์แยกอีก หนึ่งจุดนะครับ เรียกได้ว่าแยกเลยแบ่งโซนซ้ายขวาสำหรับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ใน cab ก็ใช้แอร์ได้ไม่ต้องรอจากด้านหน้าก็คุณก็สามารถเร่งอุณหภูมิปรับของคุณได้เองโอ้โอเค คุณสมบัติค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมาฟังราคากันว่าเฮ้ย รถปีแบบนี้ แล้วอย่างที่บอกว่าราคาไม่ได้สูง นะ ไปดูกันไปฟังกันว่าราคาบอลรถบ้านตั้งขายเท่าไหร่ โอเค ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถ NISSAN NAVARA นะครับ King Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว NP สามร้อย คันนี้เนาะกับรถปี สิบแปด คันเก่งๆ สีสวยๆ สีบรอนซ์คันนี้ บอกเลยบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ที่สำคัญรถใช้งานเพียง หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น โอเค ใครที่อยากได้หรืออยากจะจับจองมันก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาคุยรายละเอียดก่อนก็ได้ที่เบอร์ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็หรือจะโทรเข้ามาที่เพจก็ได้นะครับ ก็ทางด้านล่างนี้เลยตามรายละเอียด แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ พี่มอดนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ